ก็ดึงไปร่วม
จ้า
ไปจัดเวทีมองไหนก็ต้องดึงทุกหมู่ไปร่วมกัน
แม่น
เออ
ว่าตัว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 นี้ตัวผู้นำหมู่นี่ก็ต้องไปอยู่แล้ว
ไปอยู่แล้วครับแม่
อยู่แล้ว
มันจะมันควรสิเกิดความเข้มแข็งกันขึ้น
หมู่หอเขาบ่มีทีมของเขาเลยบ่
หมู่หกนี่
โอ้พี่ฝนเนี่ย
หกพ่อใหญ่นั่นเป็นบ่ที่มาหาคุณอยู่เฮียนมือ
พ่อใหญ่สวนยางพ่อใหญ่
อ๋อ
มันมีการตั้งคำถามไหมว่าพัฒนาเพื่ออะไรอย่างมีถนนเนี่ยมีจริง หรือระบบน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยมีจริง แต่ว่ามันเพื่ออะไรมีมีถนนเนี่ยก็เพื่อหนึ่งรถเขาจะได้จะได้ขนขนก๊าซขนอุปกรณ์ได้ง่ายใช่ไหมแล้วก็น้ำเนี่ยก็อาจจะพูดไปในเรื่อง fracking เรื่องอะไรเงี้ยส่วนภาษีเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่า มันคุ้มค่าไหมมันมันคุ้มคุณค่าคุ้มค่ากับผลที่มันเกิดขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในเรื่องของการมีงานทำที่บริษัทอ้างเนี่ยก็คือว่า มันจะมีกี่คนที่มีที่จะมีงานทำใช่ไหมทีนี้เนี่ยภายใต้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเชื่อว่าชาวบ้านคิดเองได้ ชาวบ้านมีวิธีคิด ชาวบ้านชั่งตวงวัดได้ แล้วถ้าชาวบ้านได้รู้ได้มีได้รู้ว่าคำถามได้รู้ถึงคำถามพวกนี้เนี่ยแล้วเขาจะตัดสินใจยังไง อันนี้คือเราสร้างทางเลือกเนาะเราไม่ได้สร้างคู่ชกเนาะพี่เนาะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
นั่นละว่าเป็นยัง
ก็ประมาณนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมาดู เราต้องมาดูว่าบริษัทเนี่ยมีปฏิบัติการกับชาวบ้านยังไงหนึ่งให้ข้อมูลให้ข้อมูลเท็จไหมทำ อี ไอ เอ เนี่ยทำหรือยังหรือว่าข้อมูลที่ให้อ่ะมันเขาพูดหมดหรือเปล่า อย่างเรื่องของพวกเนี้ยพัฒนามีภาษีได้ภาษีมีงานทำอย่างเงี้ยเขาพูดหมดไหมอย่างเงี้ย
เฮาน้ำมันดีเห็นบ่
ประมาณนี้
เนี่ยเนี่ยให้ให้มันชัดลงไปตรงนี้เลย แต่ว่าเหตุจังไหนที่ใส่คนเขามามีส่วนร่วมเขาสิเอาเรื่องผลประโยชน์ดึงเอ้ยเอาเรื่องผลกระทบดึงเขาเขามาก่อน กูก็เลยกูก็เลยมองว่าพี่นิกน่ะเข้าป๋าเรื่องผลประโยชน์บ่ได้และเรื่อง fracking มันเป็นเรื่องที่เขาคาดการณ์ล่วงหน้าได้บ่ล่ะ
นั่งฟังภาพ PowerPoint เป็นไงบ้างฮะ
พี่นิกพี่นิก
ผลประโยชน์ที่ไม่เป็นธรรมเมื่อกี้
เออนั่นแหละ
รู้สึก hurt ไหม
รู้สึกแต่ว่าผมขอเป็นเนื้อเนื้อ
เมื่อกี้น้ำไปใช่ไหม
เมื่อกี้นะไม่ไม่ใช่น้ำไปหรอกมันก็เป็นสาระทั้งหมด
เรื่อง
รู้สึกว่ามัน
เรื่องที่ว่าเขาเสียอันประเทศชาตินี่เสียผลประโยชน์แต่ว่ามันยังไกลจากเขา
เปรียบเทียบใกล้ๆแหละ
เออแค่ประเทศชาติเสียผลประโยชน์แต่
ไอ้พม่าลาวเวียดนามใช้น้ำมันราคากี่บาทเราใช้กี่บาทแต่เราเป็นผู้ส่งออกแค่นี้จบ
เช่นน้ำมันแพง
ไปตัด PowerPoint บางตัวออก
เจาะเจาะจากบัตรน้ำเสี่ยงเลยไปขายเขาผมไม่กลับมาขายเขาจริงๆแหละเอาง่ายๆเลยแบบ
งั้นพรุ่งนี้เรามาเคาะไหมว่าเราจะตัด PowerPoint อันไหนออกบ้าง จะใช้ PowerPoint ชุดไหนบ้าง
เพราะว่าบางบางอันมันก็ยืดยาวฟังไปกี่ครั้ง
ครับแม่
แต่อันดับแรกเขาต้องเอาเอานะเอาผลกระทบเลยเป็นจุดเด่นเลยเพราะว่าคนสียันขนาดเข้าไปฟังมันบอกนี่จริงๆนะสินะค่ะมันต่อสุขภาพเข้าต่อต่อต่อชุมชนเขาตรงนั้นเลย
ผลิตแล้วก็ก็เลยว่า ตอนนี้จังซี่นะครับ
เอา วิดีโอที่ ที่สิมี ที่ที่พี่ตัดได้บางช่วงเอ้ยที่พี่อัดได้บางช่วงก็สิว่า เรื่องอากาศหายใจสิไปเอาที่พ่อใหญ่ว่านี่ถามว่าเฮาสิไปเอาเงินกับผู้ใดเฮาสิไปเอาค่าเสียหายไหมที่ว่าอย่าไปหวังว่าสิได้อีหยังลูกเจ้าเป็นไข้เป็นไอนี่สิไปหาหมอผู้ใดสิมาเซ็นให้บอกว่าในเลี้ยวไปโต๊ะตูมหันกะอุดนั่นแล้ว แต่ให้ไทบ้านรู้สึกว่าเอากูตายมากกูไปลองเรียนผู้ใดพากูไปว่าจังซี่ก็สิรู้สึก เพราะว่าเพราะว่าเฮาอ้างได้ว่าเฮาไปมาอีหลีแล้วผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเว้ากับที่ว่าอ่านมันสิมีอีกประโยคนึงที่ว่ามานั่งฟังแถวแถวไกลบ้านบ้านเอ้ยแถวบ้านเขาเจ้าได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งบ่บ่มีจังซี้ปลาจะเคยแซ่บมันก็รสชาติก็เปลี่ยนไปจังซี้เพิ่นสิเว้าถึงจุดนี้เลยที่พี่ฟังฟังเอออันนี้
ปากกะตาหักก็เก่าหัวโก
มันสิมีเนี่ยก็
มหาวิทยาลัย
มันเพิ่มอำนาจให้ให้กับพื้นที่กัน นักศึกษาอาจจะซอยหยังบ่หลายแต่ว่าภาคหนึ่งหลักนักศึกษายังไม่เรียนรู้บ่ครับ
อืม
สองหยิบจับหยังได้ก็หยิบจับซอยกันซอยเฮ็ดข้อมูลบอกสินะคือกับว่าแต่ละคนถนัดอีหยังมันบ่ครับ อันที่สามคือมันมันก็เสริมพลังให้กับท้องถิ่นว่าเออมันมีเครือข่ายอิหยังสนใจ สิเฮ็ดหยังมั่วไว้เด้สินะสิมาข่มขู่คุกคามกันไว้เด้ โดยเฉพาะถ้ามีนักศึกษาสายนิสายมีหยังลงมาสินะมันมันก็ มันก็มีพลังขึ้นจังซี่นะครับ
สารคามไผซุ่มสารคามซุ่มใด
ติดต่ออาจารย์คนไหนอ่ะ ดี
เอ่ออันนี้ผมบ่ทันได้ช่วยแต่ว่าก็สิซอยซอย
มันมี มันมีกลุ่มของมัน
ซอยลองคุยเบิ่งครับเดี๋ยวเพราะว่า
จะมี น้องๆที่ทำกิจกรรม
อันนี้บ่บ่ทันฮู้เพราะว่าแผนกิจกรรมช่วงนี้
อย่าทำ
แน่นอยู่ แต่หมายถึงว่าไอ้มันก็มีเครือข่ายนักกิจกรรมที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเชื่อมกับดงมูลอยู่อย่างอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
งานงานเดือนธันวาก็สิมางานสถูปงานหยังอยู่จังซี่ครับ
แล้วแล้วซุ่มดาวดินล่ะเบน
ช่วย
ซุ่มดาวดินตอนนี้เป็นยังไง
ดาวดินตอนนี้
สถานการณ์เหมืองทองคำ
เหมืองเป็นหลัก เพราะว่าเป็นสู่ขั้นที่ย่อมถอยบ่ได้เพราะว่าที่บ้านก็ถูกฟ้องหลายจังซี่นะ มันมันหลายคดีแล้วก็ฟ้องศาลปกครองเรื่องอหย่างมันมันหลายเรื่องที่ ที่ศูนย์กฎหมายคือนักศึกษาจบแล้วนะครับเพิ่นไปตั้งศูนย์กฎหมายคือสิทธิมนุษยชนเพื่อสังคมนะครับ ดาวดินนะครับ
อืม
ซึ่งซอยที่บ้านเหมืองเหมืองแร่เป็นหลักในช่วงนี้ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างหนักที่บ้านถูกฟ้องหลายนะครับ แล้วก็ ก็ต้องต่อสู้กันจังซี่นะ
อย่างเช่นว่าถ้าในกระบวนการของ